โชว์ฟอร์มแบบ ไร้เทียมทานเลยนะวันนี้มีผู้พันมาอยู่อยู่ด้วยวันนี้เอาวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เอาพูด โอเคอ่ะ พูดถึงเกมการชกหน่อยวันนี้
ครับก็วันนี้ก็ มา ซ้อมมาดีอยู่แล้วก็ตามแผนแล้วก็
ตามแผนใช่ไหม
ครับผมก็ พี่เขาก็ มาดีเหมือนกันแต่ว่าเขาเราชิงออกก่อนครับเราใช่ครับ
อ๋อเจียวก่อน เออเร็วกว่า
เร็วกว่า
เร็วกว่าที่
ครั้งนี้ง่ายกว่าครั้งก่อนไหมครับน้อง
ครั้งนี้ก็รู้สึกน่าจะง่ายกว่าครั้งก่อนนะเพราะว่า
อืม
หนึ่งปอนด์ไม่มีผลเลย
ไม่มีผลเลย
ครั้งก่อนนี่ต่อน้ำหนักไหม
เท่ากัน
ครั้งก่อนเท่ากัน
เท่ากันใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วแล้วเราทำร้อยสิบแปดได้ไหมครับ
ร้อยสิบแปดก็ ตึงๆหน่อยอ่ะมันอาจจะอาจจะได้อะ
อ๋ออาจจะได้
เอา
ชนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
สามครั้งติด
โอ้โหฟอร์มสดมากเลยวันนี้ นะมีในใจมีไหมมีมีอยากจะอยากจะเจอใครไหมเอ้า ในใจมีไหมมีไหม
ก็แล้วแต่แต่ไม่เป็นแล้วแล้วแต่เป็น
บอกให้เลย เอออ๋อแล้วแต่ทางนี่เลยนะ
มีมีอาชีพไหมน้อง พี่อุ๊ดเตรียมพักอยู่
ครับ
สามหมื่น
อ๋อนี่
พี่อุ๊ดเตรียมพักอยู่เดี๋ยวก่อน
โอ้นี่พี่ นี่มีทางผู้กองด้วย
วันนี้ยังไม่มีเลยใช่ไหมหรือว่า
ผู้พันด้วยผู้พันปอเช่นะ
โอ้ยังไงครับ
พบสารวัตรปอเช่สารวัตรปอเช่ครับ
ผู้พันปอเช่สารวัตรปอเช่สารวัตรวันนี้เป็นไงเท่าที่ดูน้องช่วงวันนี้มียกไหนที่หนักใจหรืออะไรไหม
ไม่ไม่มีเลยครับคือจริงๆต้องออกตัวก่อนว่าต้องขอบคุณน้ำเบน
ไม่มีเลยเหรอ เออ
อาจารย์ออส
ครับผม
สองคนนี้สุดยอดแก้คือเขาตั้งแต่ที่ค่ายแล้วแบบซ้อมปรับแก้เกมมาอย่างดีไม่ว่า
อ๋อครับ เออ ครับครับผม
ตอนแรกมีเปลี่ยนคู่ชกก็โอ้โหปรับแก้เกมมา
เออ
ต้องต้องขอบคุณสองสองสองคนนี้เลยครับพี่เบนกับอาจารย์ออสเนี่ยครับ
อ๋อ ครับผมครับผมวันนี้วันนี้มีจิตให้น้องเท่าไหร่ครับวันนี้
ครับ อ๋อมีครับมีครับเนี่ยพี่อุ๊ดเนี่ย
อ๋อมี อ๋อมีแล้วนะพี่อุ๊ดเท่าไหร่ครับพี่อุ๊ด
ครับผมครับเป็นแล้วครับ
ครับผมก็กับเสียใจคนละหมื่นสามคนสามหมื่นก่อนชก
เออ อ่า
สาม
ครับ
อ๋อครับก่อนชกสามหมื่น
หมื่นนะ
ก็ครับผมก็
ครับ
แล้วพี่เบนพี่เบนอยากพูดอะไรบ้างครับวันนี้
ก็ต้องขอบคุณ ผู้สนับสนุนครับท่านสวัสดิ์ปอเช่แล้วก็พี่อู๊ดแล้วก็เสียงไกลนะครับแล้วก็ทำให้เด็กมีทุกวันนี้ได้เพราะเด็กมีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับก็ เรื่องอนาคตนี่ก็ขึ้นอยู่กับโปรโมเตอร์ต้นสังกัดนะครับก็ทำให้ดีที่สุดทุกไฟต์
วันนี้น้องก็ต้องต้องปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างครับแก้ไข
ครับก็ต้องมีปรับปรุงตลอดเพราะว่าเด็กเนี่ยคือผมว่ากระดูก ประสบการณ์มวยนี่เขายังไม่เคี่ยวรากดินก็คือ พัฒนาไปเรื่อยๆครับแต่ว่าเด็กเขามีความตั้งใจและขยัน
ครับครับ
ก็ถึงออกมาดีครับ
ครับผม ยี่สิบสามตุลาพี่เบนมีรายการที่ลพบุรี
ก็มีมีข่าวว่า
เจอกับใคร
ตั้งไว้แล้วตั้งกันไว้กับขุนศึกเล็กครับ
น้ำหนักเท่าไหร่พี่
ก็ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปด
ครับครับ
เคยเจอยัง
ยังครับยัง
ยังไงบ้างพี่มองยังไงบ้างไฟนี้เจอ
ครับ ก็ก็ถือว่าเป็นงานหนัก
หนักนะ
ไฟหนึ่ง